เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้านมาแล้ว อืมจำไม่ได้ตอนนี้อากาศ ถ้าแปดโมงก็สิบเก้าอ่ะนะแปดโมงก็สิบเก้าณตรงนี้ ก็ ช่วงเช้าๆก็ยังเย็นน่ะนะช่วงเช้าๆก็ยังเย็นแต่เมื่อคืนนี้ เอ่อเออเหมือนอย่างกับฝนจะตกหรือไง <laughs> อากาศร้อนๆเมื่อคืน ไม่ไม่ถึงกับร้อนแต่ก็อบอุ่นน่ะนะอุ่น อากาศก็โปร่งใสดีพอสมควรวันนี้นะ ช่วงเช้า วันนี้เราก็มาคุยกันต่อถึงเรื่อง ลักษณะของพระมหาบุรุษของพระโพธิสัตว์ของพระสัพพัญญูเนี่ย ที่จะมาเป็นอุบัติเนี่ย ตอนนี้ถึงตอนที่ ตอนที่ ถึงคำรบที่ยี่สิบ สิบสี่แล้วนะ ยี่สิบห้าไปแล้ว ถึงคำรบที่ยี่สิบห้าไปแล้วนะ ถึงลักษณะที่ยี่สิบห้า ก็ใกล้แล้วนะตามกันไปอีกนิดนึง ต่อไปก็จะมี พูดถึงพระลักษณะแล้วก็ จะได้ราชาภิเษก โอ้ จะเริ่มราชาภิเษกอีกแล้ว จะมีความยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับพระเจ้าสุโธทนะกับ พระนางสิริมหามายา ซึ่งพุทธบิดาแล้วก็ พุทธมารดา ตอน ตอนอภิเษกสมรสกันหรือเปล่า ขณะนั้นนั่นน่ะ พระอินทร์พระพรหมนี่มาเดินนำหน้าขบวนขันหมากเลยนะ <laughs> มาเดินนำหน้าขบวนขันหมากเลยนะพระอินทร์พระพรหมนี่เด็กๆไปเลย อ้าวเราตามต่อกันไปนะ ติดตามต่อกันไปว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ทรงมีพระเขี้ยวแก้วเอ่อทรงมีพระเขี้ยว ขาวสี่ซี่ อ้าวเป็นอย่างไร พระเขี้ยวขาวสี่ซี่นี่เป็นอย่างไร ทรงสามารถแลบลิ้นปิดหน้าและ ลูบพระกรรณได้โอ้โห ชิวหานี่ยาวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ สุกทาโค พระราชกุมารนี้มีพระเขี้ยวทั้งสี่อันขาวบริสุทธิ์รุ่งเรือง ด้วยรัศมีอันโอภาส ยิ่งกว่ารัศมี แห่งดวงดาวประกายพฤกษ์ อันนี้จัดเป็นพระมหาบุรุษลักษณะคำรบที่ยี่สิบหก มีคำวิสัชนาว่าในบุเรชาติพระองค์เว้นจากมิจฉาชีพ ดุจ กล่าวมาแล้วจึงทำให้จึงได้พระมหาบุรุษลักษณะนี้ แล้วทูลพระลักษณะอื่นสืบต่อไป คือมีพระเขี้ยวขาว มีแสงแวววาวเนี่ยเหมือนอย่างกับดาวประกายพฤกษ์คือดาวดาวเคราะห์ ที่เรามองเห็นดาวกลางคืนเนี่ยดาวศุกร์ใสที่แจ่มชัดที่สุดก็จะเป็นดาวพระศุกร์มั่งที่อยู่ใกล้ ที่เราได้มองที่เราได้มองเห็นกันอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นดาวพระศุกร์นะ ปหุตะชิวโห พระราชกุมารนี้มีพระชิวหาอันอ่อนและกว้าง ยาวยิ่งกว่าชนทั้งปวง โดยยาวนั้น แลบรูปช่องพระนาสิก ทั้งสองแลเลี้ยว กระวัดถึงพระกันทั้งสองข้างได้ โดยกว้าง นั้นอาจแลบแผ่ปกปริมณฑล พระนราช ได้ทั่วทั้งสิ้น อันนี้จัดเป็นพระลักษณะมหาบุรุษ ลักษณะคำรบที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดข้อแหละ นี่ก็ ชิวหาเนี่ยแลบขึ้นมาปิดจมูกได้เลยกันนะ ทั้งสองหูทั้งสองข้าง หรือแม้แต่แลบออกมาปิด ปิดหน้าผากถึงหน้าลาดปิดหน้าได้ก็แล้วกันโอ้ใหญ่นะใหญ่พอสมควร นี่คือความความอัศจรรย์ของ ของพระลักษณะมหาบุรุษ เคย ฟังหลวงพ่อแดงเล่านะ ร่างกายของพระพุทธองค์เนี่ย เหมือนอย่างก็ยืดหยุ่นเองได้โดยปกติ เหมือนอย่างก็ว่า ไปในท่ามกลางหมู่สาวกเนี่ย มีภิกษุรูปใดที่สูงกว่าเขาเนี่ยพระองค์ก็จะสูง สูงกว่าภิกษุรูปนั้น คือยืดหยุ่นได้เองโดยอัตโนมัติอ่ะ แต่ว่าไม่เสียรูปทรงนะไม่เสียรูปทรงไม่เสียพระลักษณะ ก็ยังคงสมบูรณ์สง่าอย่างนั้นแต่ว่าไม่ต่ำกว่าคนอื่นไม่ต่ำกว่าสาวกคนอื่นหรือว่าบุคคลอื่นๆทั่วไป ทรงมีพระสุรเสียงดุจมหาพรหม นกการเวก ดวงตาดำผ่องใส ดุจตาลูกโค เอาที่พูดไปเมื่อกี้นี้ที่พูดถึง หลวงพ่อแดงเล่านะไม่ใช่ว่า อาตมาเห็นเอง ก็อาตมา <laughs> เกิดไม่ทันพระพุทธองค์สมั่งแต่เกิดทันพระพุทธองค์ก็คงจะ ได้ทำบุญทำทานใหญ่เลย แล้วก็เนี่ยพวกเราเนี่ยเกิดไม่ทันพระพุทธองค์ก็เลยไม่ได้ทำบุญทำทานกับพระพุทธองค์ก็เลย ได้ใช้แต่บุญที่เคยทำมาเท่านั้นเองเคยเคยบำเพ็ญสร้างสมกันมาเท่านั้นเอง พรัมสโร กรวิกพานีอันหนึ่งพระราชกุมารนี้มีพระสุรเสียงอันไพเราะ ประกอบด้วยองค์แปดประการ ดุจเสียงแห่งท้าวมหาพรหมและเสียงแห่งนกการเวก อันนี้จัดเป็นพระ มหาบุรุษลักษณะ คำรบที่ยี่สิบแปด มีคำวิสัชนาว่าในบุเรชาติพระองค์เว้นจากพรุสวาท จึงได้พระมหาบุรุษ ลักษณะทั้งสองประการนี้ แล้วทูลทำนายพระลักษณะอื่นสืบไป นกการเวกเนี่ยอาตมาก็ไม่เคยจะได้ไม่น่าจะได้ยินเสียงนะเสียงพระพรหมนี่ก็ยังไม่เคยได้ยินเสียง เราก็ไม่รู้ประมาณความไพเราะขนาดไหน อภินีละเนโต พระราชกุมารนี้มีดวงเนตร มีดวงพระเนตรอันดำยิ่งนัก อธิบายว่าในดวงพระเนตรใช่ว่าจะดำทั้งสิ้นก็หาไม่ได้ ในอันที่ควรจะเขียวก็เขียวบริสุทธิ์ดุจสีดอก สามหาวเอาอีกแล้วมาอีกสามหาวเป็นยังไงเคยเห็นกันไหมดอกสามหาว <laughs> อาตมาไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นแต่ไม่รู้จักก็อาจเป็นได้ถ้าดอกอัญชันนี่เคยเห็น ที่ควรจะเหลืองก็เหลืองดุจสีดอกกันนิกา เอาดอกกันนิกาใครเคยเห็นบ้างอาตมาก็น่าจะยังไม่เคยเห็นมั้ง แต่ได้ยินชื่อคนชื่อกันนิกานี่เยอะ เพื่อนของอาตมาก็มีอยู่คนหนึ่งชื่อกันนิกา ที่ควรจะแดงก็แดงดังสีดอก เซ็งแลดอกชบา ดอกเซ็งก็ดอกเส้งดอกเส้งกับดอกชบาดอกชบานี่เห็นอยู่ในวัดนี่มี เป็นสีแดงอย่างนั้นเคยถ่ายรูปลงในเฟซอยู่ ที่ควรจะขาวก็ขาวดัง ขาวดังสีดาวประกายพฤกษ์ ที่ควรจะดำก็ดำดังสีผล ประคำดีควาย อืม ประคำดีควาย และกระบอกพระเนตร นั้นงามดุจสีหบัญชรแก้ว ในสุวรรณวิมานอันเผยออก อันนี้จัดเป็นพระมหาบุรุษลักษณะ คำรบที่ยี่สิบเก้า ก็ฟังไปก็แล้วกันเนาะ ตามเข้าใจเหมือนญาติโยมเข้าใจเหมือนอาตมาเข้าใจเพราะบางอย่างเราไม่เคยเห็น <laughs> แต่ว่ามันเป็นความอัศจรรย์เป็นลักษณะพิเศษของ พระโพธิพระโพธิสัตว์พระสัพพัญญูที่จะมาอุบัติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลักษณะพิเศษของเขา โคปโมอันหนึ่งพระราชกุมารนี้มีดวงพระเนตรทั้งสองอันผ่องใส งามดุจดวงจักรแห่ง ลูกโค อันคลอดได้ประมาณ มุหุตหนึ่ง อันนี้จัดเป็นพระมหาบุรุษลักษณะคำรบที่สามสิบ มีคำวิสัชนาว่าในบุเรชาติพระองค์ทอดพระเนตรเล็งดูมหาชนทั้งหลายด้วยพระเนตรอันเบิกบาน มีอาการเป็นที่รัก จึงได้พระมหาบุรุษลักษณะนี้ลักษณะทั้งสองประการนี้แล้วทูลทำนายพระลักษณะอื่นสืบไป ทรงมีขนขาวระหว่างคิ้วยาวครึ่งพระกรโอ้โหครึ่งพระกร อุณาโลมาพมุกันตเรชาตา พระราชกุมารนี้มีพระอุณาโลมชาติ ขึ้นที่ระหว่างพระโขนง ทั้งสองท่ามกลางพระนราชวงเวียนเป็นทักขิณาวัตร มีพระ มีพันอันขาวและอ่อนดุจสำลีอันประชี ได้ หนึ่งพันครั้ง ถ้าจะจับปลายเส้นพระโลมา ชักออก ก็ยาวประมาณครึ่งพระกร อันนี้จัดเป็นพระมหาบุรุษลักษณะคำรบที่สามสิบเอ็ดมีคำวิสัชนาว่าในปุเรชาติพระองค์เจรจาเว้นพรุสวาท จึง ได้พระลักษณะมหาบุรุษลักษณะนี้แล้วทูล ถึงพระลักษณะอื่นสืบต่อไป ทรงมีพระรูปพระพักตร์งามเป็นแบบอย่างเครื่องประดับ อุณหิตสีโส อุณหิสสีโส พระราชกุมารนี้มีพระนราชและพระเศียรอันบริบูรณ์ประกอบด้วยอัฏสองประการ อธิบายว่าพื้นพระมังสะ นูนขึ้น ตั้งแต่หมวกพระกัน เบื้องขวา ปกขอบพระนราชมาถึงหมวกพระกันเบื้องเบื้องซ้าย งามเหมือน อุณหิตปัดคือกระบังหน้าชนทั้งหลายเห็นพระลักษณะอันนี้ จึงเอาอย่างไป กระทำอุณหิตปัด อุณหิตปัดเป็นเครื่องประดับ พระพักตร์แห่งพระแห่งกษัตริย์ทั้งปวงสืบสืบกันมาเป็นประการอันหนึ่งเป็นประการหนึ่งอันหนึ่งพระเศียร นั้นกลมงามบริบูรณ์ ไม่ได้บกพร่องแลนูนขึ้นเบื้อง บนมีสันฐาน ดัง ต่อมแห่งน้ำแลพระลักษณะ ทั้งสองรวบเข้า เป็นอันเดียวกันว่ามีพระเศียรประดับด้วยพระอุณหิต อันนี้จัดเป็นพระมหาบุรุษคำรบที่คำรบที่สามสิบสองมีวิสัชนาว่าในบุเรชาติพระองค์ได้เป็นใหญ่ในการกุศลชักชวนมหาชนให้กระทำบุญต่างๆมีทานเป็นต้นและขณะเมื่อ กระทำการกุศลนั้น ไม่ได้ก้มหน้าย่อมเงยพระพักตร์ขึ้นด้วยจิตปรีดาปราโมทย์โสมนัส จึงได้พระลักษณะมหาบุรุษนี้สิริ เป็นมหาบุรุษลักษณะพร้อมครบทั้งสามสิบสองประการ <coughs> ขออภัย อ้าวแป๊บเดียวสิบสี่นาทีแล้วอ่ะ วันนี้ก็ได้สามสิบสองประการแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปเราก็ยังจะมีอีก ทรงมีพระลักษณะย่อยอีกแปดสิบ เรียกว่าอะพระอสีติตยา พระอสีตยานุพยัญชนะ ยังมีย่อยอีกแปดสิบนะ อ้าวตอนนี้ก็คงจะ พอไว้เท่านี้เพราะว่าสิบสี่นาทีเข้าไปแล้วติดตามมาเรื่อยๆญาติโยมเดี๋ยวก็ใกล้แล้วเดี๋ยวก็เจริญวัยแล้วก็จะเริ่ม อันนี้ก็จะเริ่มเข้าใจดีขึ้นกว่า อันนี้เพราะว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่พระลักษณะเท่านั้นเองก็ขอความ สุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร